นี่แหละเขาเรียกว่าลงเรือลำเดียวกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน น้ำเป็นสีเขียวมรกตสวยงามมาก เอาจับดี
แต่ถ้าตอนเที่ยงถ้าลูกค้าร้อนปุ๊บลูกค้าสามารถกระโดดเล่นน้ำได้เลยค่ะ รับรองว่าเย็นชื่นใจแน่นอน
นี่คืออุทยานแห่งชาติเขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานี เรากำลังจะลงเรือกันนะครับ
169ค่ะ169
ที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติเขาศก ก็จะมี ขายสินค้านะครับ ต่างๆมากมายเลย <laughs> ก็มีพี่น้องประชาชน มากมายเลยนะครับ มา ท่องเที่ยวอยู่ที่นี่มาพักอยู่ที่นี่ ที่อุทยานแห่งชาติเขาศก นี่ก็คือเทศบาลตำบล บ้านเชี่ยวหลาน โอ้เสื้อผ้าเยอะแยะเลย สินค้ามากมาย มีหมวกด้วย ผู้กองซื้อหมวกเลยใช่ไหม เนี่ยหมวก อยู่ที่นี่179อันไหนคะ
อยากถามเสื้อตัวเท่าไหร่
เนี่ย อ๋อ
ขึ้นตามไซส์ค่ะ
อันนี้
179
ตัวไหนที่ราคา ถูกๆหน่อยนึง
อันนั้นนะคะ
พวกนี้ล่ะ
จะซื้อหมวกเหรอ
ไม่รู้เห็นเพื่อนใส่
อ๋อเห็นเพื่อน
เออ
หรือ
ใส่
มันฮ้อนใส่เนี่ย
เปล่า มันร้อนใช่ไหม
อันนี้200 ค่ะ
เออมันร้อน
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
200ค่ะ
อ๋อนี่200ถือว่าแต่เนี้ยถูกแล้ว
จ้า แต่ถ้าคุณภาพนี้ดีกว่า มันอยู่ที่คุณภาพด้วย
จะไม่ค่อยเน้นคุณภาพเน้นพอได้ใส่
อันนั้นได้107ค่ะ
อุทยานแห่งชาติเขาศก จังหวัดสุราษฎร์ธานี รถที่จอดก็น่าจะเป็นรถนักท่องเที่ยว ดูสีน้ำครับ สีน้ำเขียวมรกตสวยงามมากเลย สวยงาม เรือที่เราเห็นไปไกลๆนั่นก็คือเรือนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ก็คงจะไปเกาะต่างๆ เพราะว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นเขาจะมีเกาะเยอะ เหมือนคำขวัญของสุราษฎร์ธานี อะไรนะ เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่อะไรประมาณเนี้ย สวยงามมากเนี่ยชอบน้ำเขียวสวยงามจริงๆ นักท่องเที่ยวมาเยอะไหม
เยอะครับวันละ
เยอะเลยสวัสดีครับ
พันกว่าคนนะครับต่างชาติ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าคนไทยจะเริ่มทยอยมาแล้ว
คนไทยเริ่มเยอะ
เริ่มมาแล้วครับวันละสาม
ชาวจีนเยอะไหมชาวจีน
มีครับ แต่ว่ามีประมาณ10%นะ
โอ้มี ครับผมแล้วชาวยุโรปล่ะ
ยุโรปเป็นหลักพันครับ
โอ้แล้วยุโรปนี่เยอะเลยใช่ไหม
ครับยุโรปรัสเซีย
ก็แปลกเนาะทำไมยุโรปชอบมาเที่ยวทะเลชอบ
มัน
เขาชอบบรรยากาศ
แล้วเขาเดินป่าด้วยครับเดินป่าดูสัตว์ป่าเพราะหน้าเขื่อนมีสัตว์ป่าช้าง
อ๋อเขาเดินป่าด้วย ครับ
แล้วก็ สัตว์ป่าทุกชนิดอ่ะ
อืม
เสร็จ
อยู่นี่คนที่ไปเที่ยวเนี่ยก็ไปที่เกาะใช่ไหม
มันจะมีแอ่งเขาเรียกเป็นทะเลสาบอ่ะข้างในอ่ะ
ครับผม
จะมีถ้ำปะการัง
อืม
แล้วก็สัตว์ป่าเป็นข้ามเขาไป
ครับผม ครับ
เป็นคล้ายทะเลสาบ แต่มันทะลุ
อืมคือแบบ คือ ฝรั่งก็ชอบ adventure เนาะ
ครับน้ำจะลอดใต้ถ้ำแล้ว
ครับผม
เขาฝรั่งชอบเดินป่าไงเดินป่า
ครับชอบเดินป่า ครับผม เสาร์อาทิตย์นี่ยิ่งเยอะใช่ไหมฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือยังไง
ตรงนี้ทุกวันเลยครับ
ทุกวันเลย
ครับทุกวันเลย
อ๋อ ยุโรปนี่เยอะ
ครับรัสเซียก็น้องจากยุโรป
อ๋อรัสเซีย ครับผมโอ้โห นี่ก็คือที่นี่นะครับอุทยานแห่งชาติเขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับนะครับทางลง เรือ ก็จะมีร้าน ค้าสวัสดิการบริการกาแฟสดอาการต่างๆนะครับ
ออกช่องไหนเนี่ย
<laughs> ครูสุริยัน YouTube
เหรอคะ
จะไป ก็จะเป็นทางลง ทางลงนี้ไม่ใช่เป็นทางลงแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้ก็คือ อุทยานแห่งชาติเขาศก จุดสแกนบัตร อาหารปลา ชอบสีน้ำสวย อาหารปลาฟิชฟู้ด11 ถุง100 บาท มีทางลงไป ก็จะเป็นทางลง
เพราะว่าอยู่ด้วยกันในห้องเดียวกัน
เดี๋ยวจะพาเดินลงไปนะครับ บรรยากาศชอบน้ำ น้ำเป็นสีเขียวมรกตสวยงามมากเอา จับดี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 
คู่ไก่คู่ไก่คู่ไก่เอาเอา
<laughs>
เอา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 
จับได้เนาะโอ้มันตรงนั้นอ่ะมันต่างระดับ
ฮะฮะ
เจ็บไหม ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บหรอกค่ะโอ้ยพอดีกับคุณนอนอยู่นี่เนาะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ โอ้ยพอดี
พอดีมาเดินมานำกัน
พอดีพอดีพอดี ไม่เป็นไร
โอ้นี่นี่นี่
เอาจับมือกันจับมือกัน
โอ้
พอดีตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะมัน
ดีว่าคุณนอมยืนอยู่นี้ได้บังไว้พอดี
ไม่เท่ากันบันไดไม่เท่ากัน
พอดีแบก
ค่อยๆค่อยๆเดินระวังนะครับ ทุกท่านระวังผมก็ระวังคือกัน ในทางเดิน
ที่มันนั่นไงมันต่าง
มันต่าง
เออไปทายาอยู่นั่นนะ โอ้ยดีว่าอยู่ข้างหน้ามีคนนะ
เออ
เออ
จับราวครับจับราว
เออก็เลยยังไม่ไปไหนเดินนำก้นกันมา
เห็นไหมปลาโอ้โหปลาเยอะมากเลยครับ ปลาอะไรเนี่ยเยอะจัง เขาเรียกปลาอะไร
แล้วจะเป็นเท่ากระเป๋าใหญ่มากเลยบอกเป็นเท่ากระเป๋าใหญ่หน่อย
ดูปลาครับไม่รู้ปลาอะไร ปลาที่กินไม่ได้ใช่ไหมหรือกินได้ โอ้ยเยอะจังเลยปลาน่ะ
ก็เป็นคู่ไกลอย่าเป็นตัวตีเป็นคู่น้ำ
ปลาเยอะมากเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆโตๆนี่นะเขาให้อาหารปลาด้วย เดี๋ยวขาขึ้นมาแล้วก็ให้อาหาร ตอนนี้แดดร้อนมากเลยครับ แดดตอนนี้แดดร้อนมากๆเลย นี่คืออุทยานแห่งชาติเขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานี เรากำลังจะลงเรือ ฮะ อ๋อ
อีกสองท่านค่ะอีกสองท่าน
อีกสองท่าน
อีกสองท่านค่ะลงลำนี้ อีกสองท่านค่ะ
งั้นผมลงดีกว่าไม่มีใครลง เดี๋ยวนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะ นี่แหละเขาเรียกว่าลงเรือลำเดียวกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
น้องให้ลูกค้าใส่ชูชีพด้วย
นั่นนี่แหละมันจะตัวใครตัวมันตัวใครก็ตัวเผือกแหละ
โชคดีนะครับวันนี้ได้มาเที่ยวทริปกับ พี่น้องชาว LA
หนูถ่ายมาสักท่าหน่อย
เราจะที่นี่เราจะไปที่ไหนนะคะ
เราจะไปพักที่แพเขื่อนแพเชี่ยวหลานค่ะหรือว่าเป็นอีกชื่อหนึ่งก็คือเดอะลากูน่า
เดอะลากูน่า
ใช่ค่ะ
คูน่า
เป็นแพแอร์นะคะแต่ว่าแอร์ของเขาอ่ะก็จะเปิดตั้งแต่6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า เขาจะมีเวลาจำกัด ใช่แต่ถ้าตอนเที่ยงถ้าลูกค้าร้อนปุ๊บลูกค้าสามารถกระโดดเล่นน้ำได้เลยค่ะรับรองว่าเย็นชื่นใจแน่นอน
ห้องแอร์
ใช่ห้องแอร์ค่ะแต่เขาจะเปิดแอร์ตั้งแต่6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า
ระยะทางที่เราจะไปใช้เวลากี่นาทีนะ
เราออกเดินทางจากท่าเรือไปถึงแพพักก็ประมาณโดยประมาณ40 นาทีนะคะ
40 นาทีเนาะ
40 นาทีระหว่างนี้ลูกค้าก็สามารถนั่งเรือชมวิวทิวทัศน์ไปได้นะคะเขื่อนของเราจะเป็นเขื่อนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงสร้างขึ้นแล้วก็จะเป็นพวกเทือกเขาหินปูนทั้งนั้นค่ะที่เห็นน้ำเป็นสีเขียวเนี่ย
ถึงเป็นสี
ใช่น้ำมันก็เลยเป็นสีเขียวเพราะมันเกิดจากการกัดกร่อนของหินปูน มันก็เลยเป็นสีเขียวเพราะมีลูกค้าหลายท่านที่สงสัยว่าเป็นทะเลจริงๆไม่ใช่นะคะเป็นน้ำเขื่อน
บูรกู
เป็นน้ำจืดค่ะไม่ใช่น้ำเค็ม
เป็นน้ำจืด
ใช่ค่ะเพราะมีหลายท่านนึกว่าเป็นน้ำเค็มจริงๆไม่ใช่ค่ะเป็นน้ำจืด
อันนี้จะเรียกว่าเขาศกบูรกูลได้ไหมนี่
เขาศกบูรกูลได้ไหมน่าจะได้อยู่นะแต่จริงๆอ่ะเขาศกอ่ะเขาอยู่ในเขตอำเภอพนม แต่ว่าเขื่อนเนี่ยจะอยู่ในเขตอำเภอบ้านตาขุน
โอ้บ้านตา
คนละอำเภอกันแต่ว่าใช้ใน เขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติเขาศกก็คืออุทยานเนี่ยเป็นหน่วยเดียวกันค่ะก็คือหน่วยพนมกับหน่วยตาขุนเป็นหน่วยเดียวกันเพียงแต่ว่าอยู่กันคนละอำเภอจะมีลูกค้าหลายท่านที่ เข้าใจผิด คิดว่าเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยอยู่เขาศกจริงๆไม่ใช่นะคะเขาศกกับเขื่อนเนี่ยคนละที่กันคนละอำเภอกัน มันอยู่คนละอำเภอกันแต่ว่าอยู่ในอุทยานเดียวกันแค่นั้นเอง
ขอบคุณน้องสาวที่ให้ข้อมูลดีๆนะครับขอบคุณมาก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ดูสิครับน้ำใสนี่ก็คือเขื่อนเชี่ยวหลาน ตอนนี้เรากำลัง ไปที่พักนะครับที่พักเราชื่ออะไรนะลูก
แพเชี่ยวหลานค่ะหรือว่าเดอะลากูน่า
อ๋อ เดอะลากูน่า ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่แพเชี่ยวหลานหรือเดอะ ลากูน่า
ลากูน่า
เดอะลากูน่า ที่เขื่อนเชี่ยวหลานแห่งนี้นะครับ บรรยากาศดีมากอากาศเย็นนะ ไม่ร้อนละเย็น เป็นไงครับสนุกไหมครับ เวลาในการ นั่งเรือนะครับเวลาประมาณ40นาที40นาทีนี่ถ้าคิดเป็นกิโลประมาณกี่กิโลเมตรลูกน้องสาว
ค่ะ
ประมาณกี่กิโลเมตรเนี่ยถ้าคิดเป็นกิโล
ประมาณกี่กิโลเมตรถ้าคิดเป็นกิโล
ถึง 20 ไหม30เลยเหรอ
ก็ตกประมาณ 30ได้ค่ะ
ประมาณเนาะ
แล้วก็เรือ มันตอน
ระยะทางจากเทศบาล ตำบล เชี่ยวหลาน ไปถึงที่พักนะครับแพเชี่ยวหลานนั้นก็ระยะทางถ้าคิดเป็นกิโลเมตรก็น่าจะประมาณ30กิโลเมตรนะครับ โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ40นาที ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ